สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังรับเบิ่งรับชมคลิปนี้อยู่นะครับมื้อนี้ครับผมสิมาปอกเมล็ดผักหวานครับ มีวิธีปอกแบบง่ายๆครับ ครับผมอันนี้คือ เมล็ดผักหวานป่าเนาะครับ ครับอันนี้เราก็บีบในมันออกก่อนเลยครับเนี่ย บีบในมันออกก่อน อันนี้ก็เป็นทรายนะครับอันนี้เป็นทรายทรายนำบ้านเรานี่แหละครับทรายเฮ็ดบ้านนะครับทรายก่อสร้าง ครับเราก็ต้องมาขยี้ขยี้นี่ครับ ขยี้ขยี้ ขยี้เพราะว่าถ้าเกิดเราบ่เอามันออกครับมันก็บ่เกิดนะครับมันก็เกิดยากนะครับเราก็ต้องเอาเอานวลที่มันเหลืออยู่นะครับออกให้เบิดครับ ขยี้ขยี้ไปเรื่อยครับ ครับ ครับขยี้ให้เบิ่งครับ ก็สิได้ออกมา ครับ อืม ครับผมไปล้างน้ำมัน ไปล้างน้ำนะครับ นี่ครับมันก็สิได้มาเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับพอได้เม็ดแบบนี้มาแล้ว ครับผมเราก็มาปลูกครับ ครับ นะครับ ปลูก นะครับ มันก็สิได้ภายในเจ็ดมื้อนะครับมันก็สิได้ เป็นภายในเจ็ดมื้อมันก็สิได้เป็นเมล็ดแบบนี้ออกมานะครับเราก็ปลูกใส่ดินนี่ครับ หรือว่าสิเอาลงหลุมกันเลยก็ได้ครับ วิธีการปลูกเนาะครับ ให้ แบบว่าเราบ่รู้ว่ามันสิออกทาง หัวหรือทางท้ายนะครับ นะครับบ่รู้ว่ามันสิออกทางใดบ่ครับ เรานอนครับนอน นี่ครับนอนแบบ นะครับนอนแบบนี้ครับวางนอนแบบนี้อันนี้ก็วางนอนให้กันนะครับ คือเราก็กลบดินไว้ครึ่งหนึ่งครับ กลบดินไว้ครึ่งหนึ่ง ลักษณะแบบนี้ครับ ครับ ครับลักษณะแบบนี้เนาะ รากมันก็สิออก นะครับเพราะข้างใดข้างหนึ่งคือติดชัวร์แน่นอนครับถ้าเกิดเราฝังแบบนี้ครับ ครับสมมุติว่ารากมันโผล่ข้างนี้มันก็บ่เกิดครับ เราก็ต้องฝังนอนครับฝังข้างนี้ถ้าถูกเขาฝังถูกทาง มันก็ได้ครับถ้าเกิดเราฝังผิดทางคือมันก็สิบ่ออกเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝังแบบนี้นะครับ ครับผม นี่ครับ ถ้าผู้ใด สะดวกเพาะแบบนี้ก็เพาะใส่ถุงแบบนี้ก็ปีหนึ่งนะครับมันก็บ่ใหญ่อยู่ส่ำนี้ล่ะครับ นี่คือผลงานที่ได้ ครับผมโดยทั่วไปแล้ว ถ้าปลูกกับดินเลยครับต้องรดน้ำทุกมื้อเดี๋ยวผมสิมีคลิปให้เบิ่งอยู่นะครับ ครับผมมีคลิปให้เบิ่งอยู่เนาะเดี๋ยวค่อยเบิ่งการปลูกแบบลงดินเลยบ่ได้ปลูกใส่ถุงแบบนี้นะครับ นี่ครับผมก็สิร่อนประมาณนี้ครับ ร่อนไว้ ครับผมนี่ครับการปลูกผมนี่สาธิตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่ครับอันนี้คือเป็นดิน นะครับนี่เป็นดินที่เราสิใส่ปลูกเนาะ อันนี้เราก็มาปลูกแบบนี้เลยครับนี่ครับ ปลูกแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ครับแบบนี้ครับหลุมหนึ่งก็จะสี่ในห้าใน ครับแบบนี้ครับ ปลูกแบบนี้นะครับ การปลูก ครับ ก็มีเม็ดเม็ดมะขามแปรนะครับนี่ครับเม็ดมะขามแปร มะขามเทศนะครับเขาปลูกไปจังซี่ก็ได้ครับ จัก หลุมหนึ่งจักสองในเนาะครับนะครับจักสองใน นี่ครับประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดมันเกิดกับ ต้นใดต้นหนึ่งมันบ่เกิดกับถอนถิ่มถ้ามันเกิดกับ สองต้นเขาก็ถอนถิ่มต้นหนึ่งนะครับให้มันเหลือต้นเดียว โอเคครับบ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยครับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับเบิ่งรับชมครับ สวัสดีครับ